จีนลั่นจะสู้จนถึงที่สุดตอบโต้สหรัฐขึ้นภาษี เปิดศึกสงครามการค้าสองชาติมหาอำนาจโลก เรียกได้ว่าสงครามการค้าในขณะนี้ระหว่างจีนและสหรัฐดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีทีท่าว่าจะลดลง โดยเฉพาะเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศสู้ศึกทางการค้ากับจีนอย่างแข็งกร้าว โดยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพื่อเป็นการตอบโต้เรื่องนี้ จีนประกาศตอบโต้สหรัฐด้วยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอเมริกาบางรายการเพิ่มสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ นอกจากนี้จีนยังได้ควบคุมสินค้าส่งออกไปยังบริษัทสหรัฐหลายแห่ง พร้อมกับยื่นคำร้องต่อองค์การการค้าโลกถึงกรณีที่สหรัฐขึ้นภาษี พร้อมส่งสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลทรัมป์ว่าประชาชนจีนจะไม่มีวันยอมจำนนต่อการใช้อำนาจครอบงำหรือโดนกลั่นแกล้ง แม้ว่าการขึ้นภาษีที่สูงขึ้นจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อเศรษฐกิจจีน แต่บรรดาผู้นำระดับสูงต่างก็เชื่อมั่นถึงกลยุทธ์ของประเทศ โดยจีนจะหันไปโฟกัสที่นวัตกรรมต่างๆ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง เอ ไอ หรือรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมหันไปพึ่งพาตนเองมากขึ้น เพื่อทำให้เศรษฐกิจประเทศเติบโต แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจหลายด้าน เช่น วิกฤตอสังหาริมทรัพย์และหนี้ที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันจีนก็ตั้งเป้าที่จะเติบโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางการค้าจากสหรัฐ แต่คำถามที่สำคัญคือการที่ชาติมหาอำนาจทั้งสองประเทศเปิดศึกสงครามทางการค้ากันแบบนี้ ผลกระทบทั่วโลกจะมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะกับประเทศไทย แน่นอนว่าการขึ้นภาษีสินค้าไม่ได้ส่งผลกระทบแค่สองประเทศนี้เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบไปกับประเทศต่างๆทั่วโลกด้วย ข้อมูลจาก ไมซ์ Intelligence Center วิเคราะห์ผลกระทบโดยรวมของสงครามการค้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าผลลัพธ์ของสงครามทางการค้าที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับสงครามการค้าครั้งใหม่นี้ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.ได้เปิดเผยว่าความขัดแย้งทางการค้าจะผลักดันให้สินค้าจากต่างชาติเข้ามาแย่งตลาดและกระทบกับภาคการผลิตของไทย สินค้าต่างประเทศที่ล้นตลาดจากปัญหาสงครามการค้าและการแยกขั้วทะลักเข้ามาในประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิต การจ้างงาน และอาจทำให้เกิดการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้นพร้อมกับแนะนำว่าหากไทยต้องการลดผลกระทบก็ต้องวางแผนให้ดีทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยใช้ประโยชน์จากกระแสการแยกขั้วของซัพพลายเชน พร้อมดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ทั้งนี้รัฐบาลควรเร่งเจรจาทางการค้าเพิ่มเติมกับเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ และสมาคมการค้าเสรียุโรปอย่าง อี ยู เพื่อให้ไทยสามารถขยายการค้าออกไปได้ในหลายจุด และเสริมความสามารถการแข่งขันให้กับสินค้าของไทย